มีสี่สหายผู้ใฝ่ธรรม ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ขณะกำลังสนทนาได้เกิดการถกเถียงกันขึ้น งั้นเรามาเปรียบเทียบกันว่าศีลใครประเสริฐที่สุด
เราละทิ้งวิมานและสมบัติ เพื่อมาปฏิบัติธรรมบนโลกมนุษย์ จึงนับว่าบริสุทธิ์กว่าผู้อื่น
อาจเป็นเราก็ได้ เพราะปกติถ้าเราได้เจอกับครุฑเราก็จะต่อสู้กัน เราจึงอดกลั้นความโกรธนั้นได้
ธรรมดานาคเป็นอาหารของเรา แต่เราอดกลั้นความอยากที่จะกินนาคได้ นับว่าศีลของเราอะประเสริฐที่สุดแล้ว
เราอะนะ ได้ละความสุขจากวังเพื่อมาปฏิบัติธรรมเพื่อประสงค์ความสงบ จึงนับว่าศีลของเราบริสุทธิ์ที่สุด
หยุด งั้นเราไปให้วิทูรช่วยตัดสินก็แล้วกัน วิทูรเจ้าช่วยตัดสินปัญหานี้ว่าศีลของใครประเสริฐที่สุด
ศีลของพระราชาทั้งสี่นั้นล้วนประเสริฐด้วยคุณธรรมอันเลิศทั้งสิ้น เพราะต่างมีใจเลื่อมใสศรัทธาเท่ากัน ศีลของพระราชาทั้งสี่นั้นล้วนประเสริฐด้วยคุณธรรมอันเลิศทั้งสิ้น เพราะต่างมีใจเลื่อมใสศรัทธาเท่ากัน
วิธูรบัณฑิตมีความปรีชาสามารถในการแสดงธรรมเป็นที่ไพเราะจับใจ ร่ำลือไปทั่ว
ถ้าเราอยากจะฟังธรรมจากปากวิธูรบ้างล่ะ เราจะต้องฟังธรรมของวิธูรให้ได้ เราต้องแกล้งทำเป็นล้มป่วยไม่สบาย เพื่อเรียกร้องความสนใจจากเจ้าพี่
อาการน้องนางเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นบ้างไหม พี่ตกใจแทบแย่
น้องต้องการหัวใจของวิธูร หากไม่ได้ดั่งที่ต้องการ น้องคงต้องตายแน่
เฮ้อ ใครกันจะนำเอาหัวใจของวิธูรผู้เป็นที่รักของผู้คนทั้งชมพูทวีปมาได้ เฮ้อ
พ่อเรากำลังมีทุกข์ เราต้องช่วยพ่อเรา พ่อเรากำลังอึดอัดใจ เราต้องแต่งกายอย่างงามออกจากเมืองบาดาล มุ่งสู่ภูเขาในป่าหิมพานต์ ผู้ใดที่นำเอาหัวใจของวิธูรมาถวายแก่แม่เราได้นะ เราจะยอมเป็นเมียของผู้นั้น
เอ๊ะ นั่นเสียงใครกัน ทำไมไพเราะยิ่งนัก ข้าขออาสาไปเอาหัวใจของวิทูรเอง
ข้าขอท้าพนันแข่งสกากับท่าน ท่านจะกล้าไหม ฮึ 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 ข้าแพ้ก็จะให้ของวิเศษสองสิ่งนี้ มันคือม้าวิเศษและดวงแก้ววิเศษ ม้าวิเศษวิ่งเร็วปานลมพัดและมีสี่เท้าเบาลอย ดวงแก้ววิเศษสามารถเนรมิตสรรพสิ่งได้ดั่งใจทั้งในโลกมนุษย์และสวรรค์
ถ้าท่านชนะเรา เราก็จะให้ทุกอย่างที่เจ้าต้องการ ยกเว้นตัวเรากับความเป็นพระราชาและพระมเหสีของเรา มหาพนันสกาครั้งนี้ เล่นกันท่ามกลางพระราชาและผู้คนที่สนใจทั่วแว่นแคว้น พระเจ้าธนัญชัยต้องพ่ายแพ้แก่ปุณณกยักษ์
เอ๊ะ ข้าจะขออะไรท่านดีนะ งั้นข้าขอวิทูรเป็นสินสกาก็แล้วกัน
ไม่ได้ ไม่ได้ วิทูรนั้นมีค่าเสมอตัวเรา เราจะให้ท่านไม่ได้หรอก
ข้าพระพุทธเจ้าขอยอมเป็นสินสกาให้แก่ปุณณกยักษ์ด้วยยึดถือสัจจะเป็นใหญ่ แต่ก่อนจะไปกับท่าน เราขอเวลาสามวันเพื่อแสดงธรรมสั่งสอนเมียและลูกเป็นครั้งสุดท้าย ความเป็นข้าราชบริพารที่ดีแก่ครอบครัว ให้ตระหนักถึงหน้าที่รับใช้ชาติบ้านเมือง และวางตนให้เหมาะสม เจ้าเกาะหางม้าของเราไปก็แล้วกัน วิทูรก็ไม่ได้มีอาการหวาดกลัวเลย เราไม่เคยทำชั่วทั้งกาย วาจา ใจ จึงไม่มีอะไรน่ากลัว อนาคตข้างหน้าไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เราได้สร้างกรรมดีมาแล้วทั้งในอดีตและปัจจุบัน ข้าจะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ เพื่อจะได้เอาหัวใจไปให้นางวิมาลาตามที่สัญญา ร่างของเจ้าจะต้องแหลกยับไปกับสิ่งกีดขวางระหว่างทางช่องแคบนี้แน่ หึ หึ เมื่อผ่านช่องแคบมาแล้ว แต่เจ้าไม่เป็นอะไร ถ้างั้นอยู่กลางพายุร้ายนี้ก็แล้วกัน เราต้องตั้งมั่นในสมาธิด้วยอุเบกขาธรรม คือความวางเฉยไม่สะดุ้งสะเทือนต่อสภาพที่เลวร้าย เปรียบดังจิตที่ไม่ตกเป็นเหยื่อของสภาพแวดล้อมทั้งหลาย กลับรู้เท่าทันในทุกท่าที สามารถตั้งมั่นอยู่ได้โดยไม่หวั่นไหว จิตที่เข้มแข็งสามารถเอาชนะความกลัวที่กำหนดจดจ่ออยู่ในทุกขณะจิตนั้นได้ ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงมารยาการที่ยักษ์หลอกล่อให้ตกใจกลัวเท่านั้น เมื่อจิตตั้งมั่น มีสติกำหนดรู้ทันต่อสภาพของสรรพสิ่งที่มาสัมผัสทางกาย มีตา หู จมูก และใจ โดยไม่หลงใหลไปกับสิ่งนั้นๆ เมื่อจะทำอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ข้าก็ต้องใช้วิธีสุดท้าย ข้าจะฟาดเจ้ากับโขดหิน เพื่อจะเอาหัวใจของเจ้าไปตามที่ต้องการ ที่เจ้ากระทำการต่าง ๆ หวังจะฆ่าเราด้วยเหตุใดรึ เราเป็นผู้อาสานางอลิทันตีมาเอาหัวใจของท่านไปให้แม่ของนาง เพื่อข้าจะได้นางอลิทันตีธิดาพญานาคนั้นเป็นเมีย ที่นางวิมาลาต้องการหัวใจเรานั้น ก็คือต้องการฟังธรรมจากปากเรานั่นเอง เราทราบถึงความสามารถในการแสดงธรรมเทศนาของท่าน เราอยากจะลองฟังสักครั้งจะได้ไหม แต่เราต้องการไปยังเมืองบาดาล
เหตุใดเล่าเจ้าจึงไม่กลัวตายเลย
เราไม่เคยทำชั่วเลยทั้งกายวาจา ใจ คนไม่เคยทำชั่วย่อมไม่กลัวตาย เรายึดถือในสัจจะ คือถวายหัวใจให้แก่ท่านโดยไม่กลัวตาย
ปัญญาและสติคงมั่นมิหวั่นไหวของท่าน นั้นคือหัวใจของวิทูรเราได้รับแล้ว
ให้ตระหนักรู้แจ้งในผลแห่งการกระทำของตน เป็นเหตุอยู่ในตัวเอง ตามเหตุตามปัจจัยเป็นอยู่นั้นโดยถ่องแท้
พระเจ้าธนัญชัยโกลกและชาวชมพูทวีปทั้งปวงต่างดีใจที่ได้วิธูรบัณฑิตค่าควรเมืองของตนคืนมา เป็นมิ่งขวัญแก่แผ่นดินสืบไป